วันนี้การทดลองไอน์สไตน์ของเรานะครับก็เอาของรอบตัวเนี่ยมาแสดงให้เราเห็นนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะแสดงการทดลองวันนี้ผมมาขอแนะนำผู้ช่วยตัวน้อยของผมแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อตินาตินาสัตยวนิชค่ะ
โอเคนะครับน้องตินาเนี่ยเคยเห็นนี่ไหมครับ
อ่ะนี่มันผ้าอ้อมนี่คะ
ใช่ผ้าอ้อมหรือว่าที่เราเรียกว่า diaper นี่เองนะครับแต่น้องตินาเคยสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะผ้าอ้อมเหล่านี้เนี่ยรับน้ำหรือว่าดูดซับน้ำนี่ได้ยังไง
อ๋อ นั่นน่ะสิคะตินาก็เห็นเด็กๆใช้กันนะคะ แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันรับน้ำได้ขนาดไหน
อ้าว คราวนี้เนี่ยถ้าไม่ทราบสิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อสงสัยเนี่ยเราก็ต้องมาลองทำการทดลองถูกไหมครับเราลองมาดูเลยเนี่ยนะครับว่าข้างในผ้าอ้อมอย่างนี้นี่นะครับมีสารอะไรอยู่ข้างในน้องตินาลองตัดดูเราก็เอาผ้าอ้อมนี่นะครับมาตัดอย่างนี้เลยนะครับเห็นว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรคล้ายๆสำลีอย่างนี้ถูกไหมน้องตินาลองเอาสารเนี่ยใส่ไปในแก้วดูสิครับถ้าเราเทน้ำลงไปเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ดูมันจะขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วคราวนี้เราเห็นน้ำไหมน้ำมันถูกดูดซับใช่ไหมลองคว่ำดูสิครับ
อืม ใช่ โอ้โหมันจะไม่ร่วงเหรอคะ
จะไม่ดูดิว่ามีน้ำไหลออกมาหรือเปล่าน้ำไหลออกมาไหมไม่มีเลยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยน้องตินาคิดว่า
อ๋อ
ไดเปอร์นี่หรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนี่นะครับสามารถที่จะรับน้ำได้มากขนาดไหน เราลองมาดูเลยว่าเราจะใส่น้ำได้มากขนาดไหนเราใส่น้ำลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ดูว่ามันดูดซับน้ำได้มากขนาดไหน มันยังดูดซับน้ำได้อีกนะครับนี่หมดไปแล้วนะครับ
หมดไปแล้วนะคะ
ดูเจลสิครับ
โห
สามารถที่จะดูดซับน้ำได้หนักไหม
หนักค่ะหนักมาก
น้องตินาถือดูหนักมากเลยบวม
บวม
เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปเรื่อยๆอีก นะครับ ดูนะครับ มันก็ยังดูดได้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าไอสารดูดซับน้ำเส้นใยข้างในเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนสำลีกับนุ่นอยู่ข้างใน คอยดูดซับน้ำ
นี่ชักเริ่มหนักแล้วนะเนี่ย
ชักเริ่มหนักใช่ชักเริ่มหนัก
โอเคนะครับ จะลองเทตรงนี้ดู หมดแล้วดูสิ
โอ้โห
โหนะครับหมดเลยดูนะครับสองเหยือกนี่จะเห็นได้ว่า
สามารถ ดูดซับน้ำได้ถึง 3,000 ซีซี
3,000 ซีซีก็ประมาณสัก3กิโลนะเนี่ยนี่3กิโลนะโอ้โหแสดงเด็กๆนี่นะครับ กินนมเข้าไป 20-30 ขวดเนี่ยสามารถที่จะใช้ไดเปอร์แค่ผืนเดียวเองเลยนะครับที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าอะไรเรามีสารพิเศษอะไรข้างในเดี๋ยวไปฟังเฉลยกันเลยครับ
ค่ะ
สารสำคัญที่ช่วยดูดซับน้ำในผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็คือสารพอลิเมอร์สังเคราะห์ซึ่งเรียกว่าพอลิเมอร์ดูดซับยิ่งยวดนะครับอนุภาคของพอลิเมอร์ดังกล่าวจะทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำที่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้หลายเท่าของน้ำหนักตัวมันเองจนทำให้มันมีสภาพเป็นเจลนะครับ จากนั้นในส่วนของแผ่นดูดซับยังมีส่วนของวัสดุที่เป็นเส้นใยที่ทำหน้าที่คล้ายหลอดดูดน้ำช่วยดูดแล้วก็กระจายน้ำให้เข้าสู่ภายในเนื้อของพอลิเมอร์ดูดซับยิ่งยวดด้วยครับ เห็นได้ว่าสิ่งของใกล้ตัวนะครับก็สามารถที่จะให้ความรู้กับเราได้เสมอเลยนะครับถ้าหากว่าเรารู้จักสังเกตแล้วก็สนใจนะครับความรู้มีอยู่รอบๆตัวเรามากมายเลยนะครับ